สำหรับในช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่มฮามาสนะคะ ซึ่งมีท่าทีที่เป็นบวกตอบรับข้อเสนอในการหยุดยิงในฉนวนกาซาของทางสหรัฐค่ะ โดยพร้อมที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อที่จะบรรลุในข้อตกลงที่ครอบคลุมไปถึงเรื่องของเงื่อนไขการปล่อยตัวประกันแล้วก็ยุติสงครามด้วยค่ะ ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะคะสำหรับกลุ่มฮามาสได้ออกมาเปิดเผยว่าได้ตอบรับข้อเสนอหยุดยิงในฉนวนกาซาที่สหรัฐเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยท่าทีเชิงบวก พร้อมที่จะเริ่มการหารือเพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงที่ครอบคลุมถึงเงื่อนไขการปล่อยตัวประกันและเจรจายุติสงครามด้วยแถลงการบนเว็บไซต์ของกลุ่มฮามาสได้ระบุว่าขบวนการฮามาสเสร็จสิ้นกระบวนการหารือภายในตลอดจนได้หารือกับกลุ่มต่างๆและกองกำลังชาวปาเลสไตน์เกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงฉบับล่าสุดของผู้ไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะยุติการรุกรานประชาชนในฉนวนกาซานอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าขณะนี้ฮามาสได้ส่งคำตอบไปยังผู้ไกล่เกลี่ยด้วยท่าทีเชิงบวกพร้อมกับแสดงความพร้อมอย่างเต็มที่และจริงจังอย่างยิ่งที่จะเข้าสู่การเจรจารอบใหม่เกี่ยวกับกลไกในการดำเนินงานตามกรอบข้อตกลงนี้ทันทีค่ะ การเคลื่อนไหวนั้นมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศข้อเสนอฉบับสุดท้ายสำหรับการหยุดยิงระยะเวลา หกสิบ วันในสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลาเกือบ ยี่สิบเอ็ด เดือนซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คาดการณ์ว่าจะได้รับคำตอบจากคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยอย่างไรก็ตามนะคะยังมีสัญญาณแห่งความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าโดยเจ้าหน้าที่จากกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรกับฮามาสระบุว่ายังคงมีความกังวลเกี่ยวกับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม การเปิดทางในเรื่องของการผ่านด่านไปยังเมืองราฟาสู่อียิปต์และความชัดเจนเกี่ยวกับตารางเวลาในการถอนทหารของกองทัพอิสราเอลด้วยโดยทรัมป์ได้ออกมาระบุว่าอิสราเอลเห็นชอบในเงื่อนไขที่จำเป็นเพื่อปูทางให้มีการหยุดยิง หกสิบ วันแล้ว ซึ่งระหว่างนั้นจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพยายามยุติสงครามของพันธมิตรสหรัฐในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมค่ะ อย่างไรก็ตามทางนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น
אנחנו נחבר את אסיה ואת כל המזרח התיכון, חצי האי ערב, עם מקורות האנרגיה העצומים שלו, למערב,
ใดๆ ต่อประกาศของทรัมป์ และในแถลงการณ์ต่อสาธารณะคู่ขัดแย้งยังมีจุดยืนที่แตกต่าง
ולא לרוחות,
กันอย่างมาก
בעזרת השם, בעזרת החברים שנמצאים כאן יחד איתנו.
เนื่องจากนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู ยังคงยืนหยัดอย่างหนักแน่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าฮามาสจะต้องถูกปลดอาวุธจุดยืนที่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าวซึ่งคาดว่าปัจจุบันจับตัวประกันที่ยังมีชีวิตไว้ราว ยี่สิบ คน ปฏิเสธที่จะพูดคุยจนมาถึงณขณะนี้ ขณะที่เนทันยาฮูมีกำหนดว่าจะพบกับทรัมป์ที่กรุงวอชิงตันในวันจันทร์นี้ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่กองทัพอิสราเอลยังคงระดมโจมตีถล่มฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในขณะที่อิสราเอลก็ออกแถลงว่าเจ้าหน้าที่ทางทหารได้มีการสังหารกลุ่มติดอาวุธ ยึดอาวุธ และทำลายฐานที่มั่นของฮามาสในเมืองข่านยูนิส พร้อมกับโจมตีเป้าหมายกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วฉนวนกาซา รวมไปถึงโครงสร้างทางทหาร คลังอาวุธ และฐานยิงจรวด สงครามตอบโต้ของอิสราเอลต่อฮามาสในการทำลายล้างฉนวนกาซา ซึ่งฮามาสปกครองพื้นที่นี้มาเกือบสองทศวรรษ แต่ปัจจุบันเหลือการควบคุมเพียงบางส่วน ประชากรกว่า สอง ล้านคนเกือบทั้งหมดต้องพลัดถิ่น และเผชิญกับภาวะอดอยาก โดยชาวปาเลสไตน์กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนเสียชีวิตในช่วงเวลาการสู้รบเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นพลเรือนค่ะ